คลิปสวยๆนะคะ ของปลาที่เลี้ยงไว้ น่ารักเชียวค่ะ ปลาสายพันธุ์ไทย สวัสดีค่ะ มาตามคำเรียกร้องนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปงานเยอะค่ะ แต่ก็จะมาให้ดูบรรยากาศสีเขียวๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ดูแลไว้นะ ดูต้นวาสนานะคะ สูงท่วมเลย นี่ค่ะ จัดสวนง่ายๆนะคะ เล็กๆสบายๆรับลมนะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านเนี่ยอยากจะดูการเจริญเติบโตนะคะ ของน้องปลาที่เลี้ยงไว้เนี่ยดูต้นไม้นะคะ งามมากเลย นี่ มีกันแดดด้วยนะคะ พลูด่างนะคะที่เคยทำคลิปไว้นะคะนี่ค่ะ ปลูกง่ายๆแต่งที่บ้านได้เลยค่ะ ใบใหญ่เชียวละ มาดูกันค่ะ ปลานะคะเลี้ยงไว้ที่บ้าน สวยกำลังน่ารักเลยค่ะ แต่ก็มีนกมารอเฝ้าจะจิกไปกินนะคะ อัปเดตแล้วนะคะ ยิ่งฝนตกช่วงนี้นะคะ ก็ทำให้เขียวชอุ่มชุ่มชื่นค่ะ แต่งสวนเล็กๆในบ้านก็สวยได้นะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียว สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมอยู่นะคะ จะพยายามทำคลิปใหม่ๆให้เร็วที่สุดค่ะ